ใส่เบ็ดโฟมมาครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ มาครับ มันครับ นะครับดักยี่สิบหลังครับ ตอนดักไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อันนี้ตัวเงินตัวทองกัดขาดครับ ตัวเงินตัวทองกัดขาด ทั้งหมดเก้าตัวเบ็ดยี่สิบหลังได้เก้าตัวถือว่าหมานโคตรหมานเลยครับ ช่างตัวใหญ่สุดเนี่ย โอ้ ไม่หนักครับ มันห้าขีดครับ ห้าขีด นะครับ ห้าร้อยกรัม ปีที่แล้วได้ได้หกขีด แต่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะชั่งให้หมดครับ โอ้ได้แล้วครับ สองกิโลครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ สองกิโล มันครับเบ็ดยี่สิบหลัง ได้เก้าตัวครับ ถือว่ามันอยู่ครับ ใหญ่สุด ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับ นี่ครับ มันมันครับ โคตรนานเลยครับนี้กู้มาไม่หมดครับเหลือไม่กี่หลังเองสามหลังดักไว้เหยื่อยังอยู่ นี่เหยื่อหมดหมดก็ยกกู้มา อันนี้ก็เหลือแต่หัว ยี่สิบหลังได้เก้าตัว ถือว่ามันอยู่ครับ เวลาไปดักบางร้านนะมันไม่อยากจะถูกครับ มันชอบไส้ไก่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ